สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า จากที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เหมือนหลายๆ ท่านเป็น FC หล้าน้อย เป็น FC หลายๆ อย่าง ติดตามช่อง YouTube หลายๆ ช่อง YouTube สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปสะดุดอยู่คลิปคลิปหนึ่งของพ่อกรรชัย ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ่งแล้วมีความสุข เบิ่งแล้วมีความประทับใจ แล้วเบิ่งแล้วเหตุการณ์การครั้งนี้ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านก็ลุ้นพอปานกันกับผม เป็นหยังคือว่าลุ้น เหตุการณ์ที่พ่อกรรชัยไปถ่ายพ่อคำม่วนหรือพี่คำมอสครับผมพี่น้อง พี่น้องอาจจะได้เบิ่ง หลายๆ ท่านได้เบิ่งแล้ว รู้สึกจังใด รู้สึกประทับใจจังใด สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมองแล้ว มีแต่ความปีติยินดี มีแต่ความยินดีกับพ่อมอส หลายๆ คลิปที่ผมเอาลงเว้าฮอดพ่อคำมอส ผมก็พูดประมาณนี้ อยากให้พ่อคำมอสแล้วหนี้แล้วสิน วิดหนี้วิดสิน มีแต่ความสุขความเจริญ เพราะว่าองค์กรสาวน้อยใครที่เข้ามาทุกคนรัก รักและเมตตา พ่อคำมอดคนหนึ่งเป็นที่หลาย ๆ ท่านกำลังลุ้นเหมือนที่ผมบอกมาแต่ข้างต้นว่า ลุ้นให้พ่อคำมอด พ่อคำม่วนของเฮานี่หลุดพ้นในจุดนั้น หลังจากที่พ่อคำมอดพูดกับพ่อกรรชัยเหตุการณ์วันในเมื่อวานนะครับพี่น้อง สองชั้น โชคสองชั้น พ่อคำมอดหรือพ่อคำม่วนเฮาเว้าเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่ได้ชวนให้คิดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นเว้าเองเด้ บ่มีไผมา เพราะเพิ่นเจอเองประสบกับตัวเองแท้ๆ กับตัว เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่ง เพิ่นก็ได้เว้าอยู่ในเบื้องต้นว่า เพิ่นได้ไปบ้านหล้าน้อย แล้วก็ไปถ่ายคลิปบ้านหล้าน้อย ยอดวิวบ่ธรรมดา เพิ่นก็ได้ไปซอยแกะมาลัยหล้าน้อย หลังจากวันนั้นที่เพิ่นคิดดีทำดีไปช่วยและไปเล่นบ้านหล้าน้อยครั้งนั้น เพิ่นออกมาเพิ่นเจอเหตุการณ์ที่สุดประทับใจ เจอเหตุการณ์โชคสองชั้น อยู่ซื่อมีผู้ใจดีชายนิรนาม หรือเสี่ยคนหนึ่ง ผมบอกแล้วว่า FC หล้าน้อย FC อุ๋งอิ๋ง ไม่ธรรมดา คนวัยกลางนี้กลางคน FC วัยกลางคน วัยใกล้เกษียณหรือคนเกษียณแล้ว มีแต่คนมีตังค์ บ่ธรรมดาสุคน เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคนที่คิดดีทำดีกับหล้าน้อย เขาก็ได้โอนมาลัยมาให้พ่อคำม่วนของเฮา 10,000 บาท โดยที่ไม่ต้องออก ไม่อยากออกสื่อออกเสียง เป็นชายนิรนาม นี่แหละครับผม ทำไมพ่อคำม่วนถึงแบบปิติยินดีแล้วรู้สึกว่าหลาน้อยบ่ธรรมดา แล้วเหตุการณ์ต่อมาที่เพิ่นเว้าให้ฟังล่ะ เพิ่นไปนอนอยู่ปั๊ม มีเสี่ยคนหนึ่ง อาจจะเป็นโรงเลื่อยบ่ หรือหยังนี่แหละ เพิ่นมาเคาะ บ่ได้มาเคาะ เพราะลาวก็ว่าลาวตื่นแล้วลาวจั่งมา นี่ไง ผมถึงมองว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา และเป็นคนมีเงินที่ไม่ธรรมดา เป็นหยังคือบอกว่าเป็นคนไม่ธรรมดา มีเงินไม่ธรรมดา เขาไม่ไปรบกวนพ่อคำม่วนของเฮาในเวลาหลับนอน นี่เป็นคนไม่แปลกใจเลยที่เพิ่นประสบความสำเร็จในธุรกิจ ไม่แปลกใจที่เพิ่นประสบความสำเร็จในการร่ำรวย มารยาททางสังคมไม่ธรรมดา ท่านครั้งนี้เพิ่นไปคุยกับพ่อคำม่วนของเฮาว่าสิเอารถคันหนึ่งมาให้ รถยกสูงของอีซูซุ ป๊าด นี่คือความรักความเมตตาที่หลายๆ ท่าน FC หลายๆ ท่านมองอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง ผมบอกเลยว่า มาลัยทิพย์ทำไมต้องมีทุกวัน ก็นี่ไง แต่ละคน FC หลาน้อยบ่ธรรมดาครับพี่น้อง รักแล้วรักเลย วัยนี้คือรักแล้วรักเลย เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นลูกเป็นหลาน เขาคิดว่านี่คือเป็นครอบครัวของเขา ลูกหลานของเขาแท้ๆ แม้กระทั่งหลายๆ คนมองถึงว่าอาจจะเป็นบุตรบุญธรรมของ FC ทั่วประเทศก็ได้ เขาพร้อมที่จะสนับสนุน เห็นบ่ คนที่คิดดีทำดีอยู่รอบข้างหลาน้อย พร้อมที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับหลาน้อย ขอให้คุณรักและเมตตาและดูแลปกป้องหลาน้อยอย่างดี ทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุน ผมเชื่อเลยว่าทุกท่านมองอยู่ ช่วงนี้อาจจะมองว่า เอ้ย พ่อคำม่วนของเฮาสิฮักหลาน้อยบ่ สิเต็มที่กับหลาน้อยบ่ เขามองอยู่ห่างๆ อยู่ พอดูมาหลายๆ วันหลายๆ เดือน เขาเริ่มมองเห็นว่าพ่อคำม่วนเฮาเป็นคนดี เรามาด้วยความจริงใจ มาด้วยความตั้งใจ เพิ่นถึงได้รักและเมตตาพร้อมที่จะสนับสนุนพ่อคำม่วนโดยไม่มีข้อแม้ นี่ไง คิดทำดี คิดดีทำดีกับหลาน้อย มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความประสบความสำเร็จ ตัวอย่างที่ได้รับหลายๆ ท่านได้รับแล้ว คนที่อยู่รอบข้างที่ยังคิดดีกับหลาน้อยก็มีแต่ประสบความสำเร็จ คนที่ยังไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะสนับสนุน ลองมองภาพใกล้ๆ ลองมองภาพคนที่อยู่รอบข้าง เขาประสบความสำเร็จ คุณก็ลองคิดดูว่าถ้าคุณยังคิดไม่ดีกับหลาน้อย แล้วคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ยังไง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่คือพ่อคำม่วนพูดเอง แม้กระทั่ง FC สนับสนุนคนทางบ้านหรือครอบครัวของพ่อคำม่วนอยู่ที่บ้าน พร้อมที่จะสร้างนั่นสร้างนี่ พร้อมจะปูทางเฮ็ดเทพื้นเทหยัง พร้อมที่จะดูคลิปสนับสนุนพ่อคำม่วน นี่ไม่ใช่ต่อเดียว หลายต่อ ไม่ใช่แค่สองชั้น หลายๆ ชั้น เขาพร้อมที่จะสนับสนุนพ่อคำม่วนให้มีความสุขความเจริญ นี่บ่ธรรมดา FC อุ๋งอิ๋งบอกเลยไม่ธรรมดา แล้วสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากมาคือพ่อคำม่วนเว้าเองเลย ผมเชื่อเลยพ่อคำม่วนของเฮานี่ ลาวสิหวงรูปนี่แฮง เพราะลาวเจอกับเจ้าของมาแล้ว ลาวยกไว้สูงเลยเด้ ลาวเอามาให้หลาน้อยเซ็นแล้ว ลาวยกไว้สูงเลยเด้ บ่ได้ว่ายกไว้ต่ำเด้ จะมีคนที่ไหนที่จะพกพารูปหลาน้อยไปตลอดแบบนี้ มีกี่คน นี่คือลาวเชื่อแล้ว ลาวยังเว้าว่าหลาน้อยมาเซ็นให้ปุ๊บ นี่เด้อของแท้ ตั้งเพอขึ้นเลย นี่คือความเชื่อและความศรัทธา ลาวว่าไผบ่เชื่อก็ซ่าง นี่คือไม่ได้ชวนเชื่อ แต่ความเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเลยเชื่อเลยว่าพ่อคำม่วนของเฮาได้ประจักษ์แก่สายตาแล้ว ได้รับรู้อีหยังหลายๆ อย่าง ตั้งแต่เข้ามา FC หลาน้อยพร้อมที่จะสนับสนุนครอบครัวของลาว ลาวดีใจ ผมเชื่อเลยว่ารูปนี้ เจ้าไปขอซื้อลาวก็บ่ขายดอก เจ้าไปให้หลายลาวก็บ่ให้ดอก เพราะว่าภาพเหตุการณ์ที่เราเจอ เพิ่นเจอเองกับตัวและครอบครัวแล้ว รู้แล้วว่าอะไรคืออะไร FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักทุกท่าน คิดดีทำดีพร้อมที่จะสนับสนุน ผมเห็นอะไร ทำไมผมถึงบอกว่าน่ารักทุกท่าน แม้กระทั่งผมมาทำคลิปอยู่ทุกวันนี้ FC หลาน้อยก็พร้อมที่จะสนับสนุน เพราะอะไร เพราะผมนำเสนอสิ่งที่ดีของหลาน้อย เว้าในสิ่งความเป็นจริง บ่เคยบิดเบือน เอาเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดจริง แม้กระทั่งพ่อคำม่วนก็ยังเว้าอยู่ ไม่แปลกใจเลย ขนาดหลวงปู่ศุขขนาดนั้นยังต้องมาปูสาดถ่า จากที่เคยได้ยินได้ฟังมา จนวันนี้ประจักษ์แก่ตัวเอง ว่าได้เจอกับตัวเองว่าเหตุการณ์ที่เคยเบิ่งอาจจะก่อนเข้ามาสิเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง แต่วันนี้มาเจอแล้วประจักษ์แก่สายตา เพิ่นถึงกล้าเว้าออกมาว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพิ่นจั่งได้เชื่อโดยประจักษ์แล้ว คนเฮาหลายๆ ท่านมองอยู่ ถ้ายังไม่เจอกับตัวก็ยังไม่เชื่อ แต่วันนี้พ่อคำม่วนได้มาประสบพบเจอกับตัวเองแล้ว ได้สัมผัสจริง ได้เจอจริงแล้ว เพิ่นก็จั่งกล้าเว้าออกมาว่าเพิ่นเชื่อ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สุดยอดบ่ครับพี่น้อง เป็นภาพที่ผมเบิ่งแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่ FC กำลังมองอยู่ มองแล้วสุดท้ายแล้ว คือ ณ วันนี้ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านสิเข้าไปสนับสนุนพ่อคำม่วนตลอดไป ลาวเว้าเลยว่าใครบ่เชื่อ แต่ลาวก็สิเชื่อนี่ล่ะ ลาวได้เห็นประจักษ์กับสายตาว่าหลาน้อยบ่ธรรมดา แค่เว้าขึ้นก็ขนลุก แค่เว้าขึ้นก็ประสบความสำเร็จ ไม่แปลกใจเลย ผมบอก อันนี้คือเรื่องที่สิ่งที่ผมบอก คือผมบอกว่าผมไม่แปลกใจเลย ทำไมหลาน้อยนอนหลับตื่นมาได้รับเงินหมื่นเงินแสน พ่อคำม่วนนอนหลับตื่นขึ้นมาได้รับรถนะ อยู่ที่ว่าเราสิโทรไปหาเขาแล้วไปเอามาตอนไหนแค่นั้น เพราะว่า FC ก็มองว่ารถไมตี้เอ็กซ์มันก็รุ่นเก่าแล้วเนาะ อาจจะความกินน้ำมันเปลืองน้ำมันอาจสิหลาย แต่รถรุ่นใหม่อาจสิประหยัดกว่าเก่า แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่ไง มีกี่คนที่กล้าที่จะเอารถไปให้ซื่อๆ ถ้าไม่รักและศรัทธา แม่นบ่ครับ นี่คือความสุดยอด คนที่จะถือเงินไปให้ลาว แม้กระทั่งสิเอารถให้ลาวนี่ นี่คือไม่ธรรมดา FC น้องอุ๋งอิ๋ง สุดยอดทุกท่าน นี่แหละคือความเห็นที่เราได้เห็นทุกอย่างแล้วว่านี่คือความสุดยอดของหลาน้อย คิดดีทำดีกับหลาน้อย พ่อคำม่วนก็ว่าแล้ว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คนที่ยังไม่คิดให้พิจารณาดูว่ามันเป็นยังไง มันเกิดขึ้นกี่คนแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเกิด ที่เขาประสบความสำเร็จกับหลาน้อย แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอให้ FC ทุกท่านของช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด มีแต่ความสุขความเจริญ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวยรวยรวยตลอดไปครับ สวัสดีสวีดัสครับ